สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆ ในยูทูบและก็เฟซบุ๊กทุกคนเด้อจ้า วันนี้เฮาสิมีแนวพาแซ่บอีกแล้วเด้อจ้า วันนี้เฮาก็ตั้งไฟแล้วจ้า ใส่ใบเตยนะจ๊ะ วันนี้เราจะนึ่งข้าวโพดหวาน นึ่งใบเตยหอมๆ นะจ๊ะ ต้องใส่ใบเตยด้วยจ้ะ เพื่อเพิ่มความหอมเนาะ นี่ไฟเดือดแล้วจ้า เราก็จะใส่ข้าวโพดลงไปเลยเนาะ นึ่งข้าวโพดลงไปเลย นี่จ้า ข้าวโพดของเรา ฝักใหญ่บ่ เลย เราจะนึ่งประมาณ 30 นาทีนะจ๊ะ ค่อยมาดูกันใหม่จ้า เพื่อให้ใบเตยเราแบบหอมฟุ้งไปเลยเนาะ ปิดฝา อีก 30 นาทีค่อยมาดูกันใหม่จ้า สุกแล้วจ้าทุกคน ข้าวโพดเราฝักใหญ่ๆ นะจ๊ะ ข้าวโพดหวาน นึ่งด้วยใบเตยหอมๆ จ้า เราจะเปิดให้ดูเลยเนาะ นี่ โอ้โห สีเหลืองอร่ามเลยเนาะ เพิ่งปิดไฟนะจ๊ะ ไปเมื่อกี้นี่ สีสวยน่าทานไหมเอ่ย ข้าวโพดหวานของเรา ชอบกินมาก ข้าวโพดหวานเหลืองเนี่ย ของโปรดเลยนะจ๊ะทุกคน อร่อยอร่อยกันจ้า ขอตัวไปชิมก่อนนะจ๊ะ หอมใบเตยมาก ถูกใจอย่าลืมกดแชร์นะจ๊ะ